สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาดูไร่ดูสวนนะคะ นี่ มาถึงนาแล้วนะคะนะคะ นี่ อันนี้คือสวนหญ้านะคะนี่ อันนี้เป็นหญ้านะคะ กินรีสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสวนหญ้าอยู่ที่นาทุ่งนาแล้วก็ที่เราปลูกข้าวกันนั่นแหละนะคะ อันนี้เป็นผักชะอมนะ เอฟ ซี ไม่มีใครเก็บนี่ก็เลยแก่หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นชะอมนะคะ อันนี้เป็นภูประพางนะคะ ที่เรามองมาเห็นเนาะ อันนี้เป็นชะอมทั้งหมดนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันแก่หมดแล้ว อันนี้ก็มีคนมาขอเกี่ยวอยู่นะคะหญ้า ประมาณเกือบหนึ่งไร่นะคะ แต่ก็ถ้าไม่เกี่ยวมันก็แก่ ถ้าแบบมีคนมาเกี่ยวเอาแบบนี้มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เขาเกี่ยวไปเรื่อยๆ ก็จะทำสวนหญ้าอยู่แบบนี้แหละค่ะ จริงๆคุณแม่ไถไปแล้วนะคะ แต่ว่าขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะ ขึ้นใหม่เรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นสวนยางนะคะ นาเพื่อนก็คงจะหยอดไปแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเอา อันนี้สวนยางนะคะนี่ เดี๋ยวสักพักก็คงเปิดได้แล้วล่ะค่ะนะคะ เปิดหน้ายางเดี๋ยวก็คงจะได้มาเปิดหน้ายางช่วยพ่อนิ่มอยู่ นี่จะให้ใครกรีดให้ฝึกให้ลูกกรีดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นขี้ควายนะคะ เอฟ ซี ที่ อันนี้คือ ยังไม่ถึงร้อยนะคะ ถ้าได้ก็เอาไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวยังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะอันนี้คือปุ๋ยธรรมชาติไปก่อน เราก็จะเอาไว้ระหว่างร่องนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ แม่ว่าจะเอาอยู่นี่ค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ามันไม่มีแสงเข้ามาแล้วนะคะ นี่หอมแล้วนี่ เอาไปปลูกก่อน เอาเอาหน่อเขาด้วย นี่นะคะ อันนี้เป็น หอมแล้วค่ะ นี่เอาหน่อนี่นะคะ ไปปลูก อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ ที่คุณแม่ซื้อนะคะ ทุกคน ก็จะแพงอยู่นะ เพราะว่ามันอร่อยนะ นี่ อันนี้ก็สุกแล้วนี่ นี่นี่นี่ สุกแล้วค่ะ หวานนะคะนี่ อ่ะ ได้แล้วนะคะ สอง นี่บีบม่วงๆก็เอาเลยแล้ว อ้าว อันนี้สุกอีก หน่อมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเอาลงไปปลูกที่บ้านไร่ให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเอาไว้ก็ไม่เกิดอะไรนะคะ นี่ สุกอีกแล้วนี่ อันนี้ก็ นี่ อะไรมาเจาะแล้วนี่หอม นี่นะคะ โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ที่มันขึ้นน่ะ โอ้ ยางน้อยก็ตาย อันนี้ก็เปิดกรีดได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เราก็จะเปิดใหม่ ยางนี้ได้หลายปีละ โอ้หญ้ารกอยู่เนาะ หญ้ารกอยู่เหมือนกัน นี่นะคะ ต้นยาง อันนี้ใบยังไม่หนาเท่าไหร่นะคะ ใบน้อยๆ เพราะว่าปุ๋ยน่าจะไม่พอดูละ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้าวนะคะ ข้าวคือคุณแม่ให้เขาทำนาไปแล้วนะคะ ให้พี่น้องบ้านโกนบุญนะคะทำนา หญ้ารกมากเลยค่ะ ถ้าฝนลงแบบเยอะๆนี่หญ้ารกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ข้าวก็ออกอยู่ค่ะ แต่ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ถ้ามันโตอาจจะเยอะก็ได้เนาะ เขาก็หยอดตั้งแต่นู้นนะคะ เพื่อนก็หยอดเอา เพราะว่าถ้าสมมติว่าดำนี่ก็ใช้ต้นทุนที่เยอะเนาะ ก็เลยหยอดเอา ก็แล้วแต่เขานะคะ อันนี้คือเราให้เขาทำไปแล้ว ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น อันนี้เม็ดข้าวไม่ไม่อยากจะลงเท่าไหร่ มันถึงออกไม่เยอะเนาะ อันนี้ออกเยอะอยู่ตรงขอบเนี่ยค่ะ แต่ว่าด้านแถวกลางจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ หรือว่ามันยังไม่ทันขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็รอดูของเขาไปเนาะ ฝั่งนู้นโอ้โห อันนั้นน่าจะหวานนะคะ แต่อันนี้น่าจะทำเป็นนาหยอดเนาะ นี่เป็นแถว แต่อันนั้นน่าจะหวานแล้วก็คือแบบเอาไถนะคะ ปั่นกบอีกทีมันถึงได้ออกเยอะขนาดนั้น แต่อันนี้น่าจะพอดีสวยนะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นหลุมนะคะ เป็นหย่อมหย่อมหย่อมไป นี่นี่นี่ดูข้าวนะคะนี่ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดู น่าจะพอดี นี่นี่นี่ประมาณนี้นะคะ โอ้ สวยมากเลย อืม เป็นแถวซะด้วย นู่นนะคะ เขาก็หยอดเอา พามาชมบรรยากาศยามค่ำๆนะคะ ภูเขา อันนี้เป็นภูผาแอกนะคะ เอฟ ซี อันนี้ผาแอกนะคะ แล้วอันนี้เป็นภูผาป่องนะคะ ข้างๆมา เดี๋ยวเราไปดู มีอะไรบ้าง ออกหรือยังหน่อไม้นี่ อันนี้หน่อไม้หวานนะคะ ฝนลงแค่นี้คงยังไม่ทันออกหรอก อันนี้หน่อไม้หวาน จริงๆคุณแม่อยากจะขุดนะ เอาออกไปเพราะมันอยู่ใกล้นา ตอนที่เอามาปลูกนี่คือมันเป็น มันเป็นแค่หน่อไม้เฉยๆนะ เพราะว่าเขาขุด เอาแมคโครขุดแล้วมันเหลือแค่หน่อแม่ก็เลยเอามาฝังไว้ แต่ได้นะคะนี่ได้ผลจริงๆ อืมต้นไม้เยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะ มันหงำ งำก็หมายถึงว่ามันเป็นร่มเป็นเงาข้าวก็จะไม่ได้เยอะ นี่ตะกร้าคุณแม่ก็ปลิวลงแล้วจากต้นไม้ ต้นนี้ก็สวยแล้ว โอ้ ยังไม่ขึ้นนะคะ มาดูมันสำปะหลังนะคะ เอฟ ซี โอ้ยขอละออนกระดูกเด้ <laughs> โอ้ย เอฟ ซี มาดูมันนะคะนี่แซมแล้วก็แซมอีกนะคะปลูกแล้วก็ปลูกอีกก็ตายเนาะโอ้ถ้าซื้อก็ลำละห้าบาท กว่าซื้ออะไรอีกต่างหากนะคะโอ้ยมันแพงนะคะ ถ้าตายก็ไม่ได้ปลูกแล้วล่ะค่ะก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละนะคะ ต้นยางก็เหมือนกันนะคุณแม่เคยคิดนะคะว่า ไถทิ้งดีหรือเปล่านะคะมันยังไงก็ไม่รู้เนาะ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นเล็กก็เล็กนะคะมันจะเท่ากันหรือเปล่าบางทีก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือการบ้านใหญ่สำหรับคุณแม่นะคะ เอฟ ซี คิดอยากจะไถทิ้งปลูกใหม่มันก็เยอะอยู่นะนี่ที่ที่มันขึ้นก็มีเยอะ แล้วก็ตายก็เยอะนะคะก็เลยโอ้คิดหนักนะคะหลายครั้งหลายครา ที่เคยคิดนะคะ จะเอาไว้หรือว่าจะไถทิ้งดี อันนี้เป็นยางเล็กนะคะนี่ คุณแม่ก็ คิดหลายอย่างเหมือนกัน ตรงที่สวนยางเล็กอยู่ประมาณสัก ไม่หกก็เจ็ดไร่นี่แหละค่ะที่คุณแม่ปลูกมันที่มันตายหมดนะแต่ก่อนมันก็ขึ้นดีๆนะคะแต่คราวนี้มันตาย ที่มันตายเพราะว่ามันแดดมันแรงนี่แหละนะคะก็ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะค่ะ เอฟ ซี นะคะโอ้ นี่ฝั่งนี้เขาก็หยอดหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นนาของคุณแม่ให้เขาทำนะคะนี่ นี่เพิ่นก็หยอดเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ดีนะมีคนดูแลให้ น้ำก็นั่นนะคะอ๋อ เขาทำเป็นอันเดียวเนาะก็ดีไป จะได้ไม่ต้องมีคันไร่คันนาให้เขาทำไปแล้วแต่เขาจะทำให้ ตรงนู้นนะคะทุกคน ตรงขอบแล้วก็จะมีตรงนั้นอีกนะคะที่เราจะเดินไปดูแต่ก็ไม่ลงไปนะคะแค่มองไปก็ไม่ต้องไปเลยนะคะเพราะว่านี่ค่ำแล้วเดี๋ยวจะไปดูพ่อนิ่มนะคะน่าจะไถสวนไผ่แล้วล่ะค่ะคุณพ่อก็นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปย้อนหลังให้คุณแม่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ